ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มา ตัดเครือไม้เพชรกรงนกครับ ก็ มีคนถามเขามาหลายอยู่ว่าเอาเครือไม้แบบใดเฮ็ด ผมสิ มาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือเครือที่ที่ผมจะเอาไปเฮ็ด ไปเฮ็ดกรงนก เครือไม้อยู่หม่องนี้สิมีห้อย สามประเภทปะสามหรือสี่ประเภท อันนี้คือเขี้ยอิหยังบุเนี่ยคล้ายๆเขี้ยกัน กอฮ้อ แต่ว่ามันมันจะอ่อนจะเฮ็ดบ่ได้เนี่ยมันจะนิ่ม ผมจะเรียกเอาซุ้มแข็งมันจะบ่เรียกซุ้มแข็งแล้วก็บ่มีตา บ้านผมมัน ถามยายผมเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นเขี้ยง่วง จัก ทางอื่นสิเอิ้นคือกันบ่ล่ะ อันนี้ก็อีกเขี้ยนึงครับลักษณะความแตกต่างคันขูดออกมันเป็นขนเนี่ย ใจทั้งในสีแดงอันนี้ก็เฮ็ดได้ครับ แต่ว่าตัวตัวนี้จะจะโกน จะโกนกว่า ลักษณะเขี้ยแบบนี้ อันนี้ก็เฮ็ดได้ครับเนี่ย อันขูดออกแล้วมันเป็นฝุ่นนะอันนี้เขี้ยอันนี้บ่ฮู้ว่าเขี้ยหยังเนี่ย ขูดออกมันเป็นฝุ่นนะเปียกมันนะ อันนี้บ่เป็น ใบมันอยู่สูงครับใบมันนะ ใบมันค่อนข้างจะน้อยเหลือเกิน ความยาวเนี่ยห้อย กาวบ่ถือว่า <laughs> ยาวเกิน ยาวโอ้ ยาวอีหลีครับสุดไปไม่พุ่นละ เครือหนึ่ง คันสิเอาไว้ก็ ไว้เม็ดหนึ่งก็บ่แม่นราคาถือแล้วครับเอาเขี้ยไม้ก็เฮ็ดได้กัน คันผมก็บ่มีเงินซื้อกันละ <laughs> เอาไว้แหละครับเฮ็ดแบบบ้านๆครับ แล้วก็ พอผมตัดมาแล้วผมสิมาโคดไว้จังซี่ อันนี้ผมตัดมาแล้วเขี้ยหนึ่ง โคดไว้ลักษณะนี้ก่อน เวลาเอาเมียนจังออกเมียไง หรือจะเอาไปปอกเลยก็ได้แต่ว่าคันเอาไปปอกเลยนี่ มันก็อยากแตกง่ายกว่ากัน เอาทิ่มไว้จัก มือสองมือกันตากแดดไว้จักมือสองมือมันจะปอกง่ายพร้อม โอกาสแตกก็สิน้อยกว่าแต่ว่าก็แตกคือเก่าได้บางอันก็ได้ ถามว่าแตกเราเป็นหยังบ่ แตกแล้วเวลาเฮาจ่อก็บ่เป็นหยังดอก มันก็สิบ่งามมือเสือมันแต่ว่ามันแข็งมันบ่สีกดอกยามเฮาเฮ็ด ปอกออกมามันมันจะขาว คือไหวล่ะ สีมันจะนวลคือไหวนี่เรียบ มันตาบ่หลายนะบอกยังไงล่ะผมผมเลยเลือกเอาแบบนี้ ตามันบ่หลาย แล้วก็เวลาเฮาเหลาเนี่ยมันสิง่าย ผมจะบ่ทันตัดเพราะว่าผมสิให้มาเบิ่งตัวอย่างกัน นี่ให้อีกตัวหนึ่ง อันนี้คือเขี้ยเป็นฝุ่นเนี่ย เขี้ยเป็นฝุ่นอันนี้ก็เฮ็ดได้ อันนี้ก็คือกัน ผมก็สิตัดเอานี่แหละผมบ่มีเกี่ยวมานำเนาะมันยาวอีหลี ก็สิตัดเอาได้ซ้ำได้ล่ะก็สิบ่หลายครับเอาแค่ อันนึงซื้อผมเสียดกงอีกอันนึง นี่พวกนึง สำหรับสำหรับเคี่ยนี่ก็เฮ็ดได้เด้อ เนี่ย คันบ่คันเอาตอมันออก เห็นบ่ นี่เคี่ยนี่ก็พอสิฮู้จักก็ดอกที่เอาใบมันไปแซบแซมพะเนียดนะ เนี่ยเฮ็ดได้กันเนี่ย งอได้ เวลาเอาก็ไปงอเบิ่งนะ มันแข็งดีบ่ จะค่อยเอาเคี่ยใหม่มันเฮ็ดได้หลายอย่างครับ มีหลายประเภท อีกเคี่ยหนึ่ง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกเคี่ยหนึ่ง ที่เขาเอามาเฮ็ดเพิ่น ที่นิยมเอาเฮ็ดค้อนพะเนียด ค้อนนกมันจะเบา มันเขาเอิ้นเคี่ยใส่ตันบ่ <laughs> แต่ว่ามันเคี่ยสมลมเนี่ย นี่ล่ะ สิแตกต่างกันอยู่เด้ อันนี้ อันนี้ก็เฮ็ดได้นี่แต่ว่ามันตามหลาย ว่าไม้นะ แล้วมันก็คว่ำกวนมันก็สิกวนก็กัน เห็นไหม เคี่ยใส่ตันบ่ครับ เพราะไง <laughs> อันนี้เด็กหน่อยบ่ฮู้เด้อครับ เห็นว่ามันจะกวนเคี่ยใส่ตันแต่มันกวน มันจะกวนหลายกว่ากัน อันนี้นิยมเอาไปเฮ็ดค้อนพะเนียดมันจะเบา ค้อนพะเนียดค้อนนกมันจะมีตามีหยังให้นกเหยียบหยังนะ ลักษณะใบตัวนี้มันอยู่ต่ำอยู่นี่ อยู่ซื้อได้ละใบมันก็ได้ อันนี้ก็เฮ็ดได้แต่ว่ามันเวลางอมันสิ มันบ่ทนนะว่าง่ายๆซะมันบ่ทนต่อเขี้ยอันมึงนึงเนี่ย เดี๋ยวผมสิหาลักษณะใบมาให้เบิ่ง เขี้ยเฮ็ดค้อนพะเนียด นี่จะเป็นคือใบมัน ยักยัก ถ้าเป็นเขี้ยสมร่มก็สิเรียบๆกว่านี้ ถ้าเป็นเขี้ยใหม่ซุนี้มันก็หลายโพดแล้ว ตัดไปเฮ็ดค้อนพะเนียด แต่ผมจะบ่บ่เอาไปเฮ็ด กรงเฮ็ดตุ่มเขี้ยนี่ มันจะ ต่อมันหลายโพดคันซอ ปอกมากกับว่างามมันได้ดอก ข้างในมัน ความง้อมันก็เฮ็ดได้อยู่ เอาไปดัดก็ได้ แต่ว่ามันสู่สู่ซุมนั้นบ่ได้ เขี้ยง่วงแต่ <laughs> ผมก็บ่เคยยินด้วยกัน ก็มันมีคนมาถามเขามาหลายเนาะครับผมก็ บ่ได้ไทยเบิ่งจังเที่ย ข้อมูลชื่อมันก็จังไดบุชื่อเครือไม้ก็เด้ ถามผู้เฒ่าผู้เฒ่ายังว่า มันเอิ้นหลายแบบหลายอย่าง บางคนก็เอิ้น เขี้ยกง <laughs> เอิ้นไปทั่วทีป แต่ว่าก็แม่นความเขาเจ้าว่าล่ะวะ อันนี้คือเขี้ยนึงลักษณะเขี้ยมันเขี้ยเห็ดกง ผมก็จะเอาไปเฮ็ดกรงอีกอันนึง เลยมาตัดให้เบิ่ง เงานี่ครับเนี่ยลักษณะโพดมันแม่นเบิดเด้อทั้งๆ คันเราคันไล่เอาเขี้ยเดียวนี่คันไล่เอาได้นี่เขี้ยเดียวพอเลยล่ะ <laughs> กรงนึงนี่ มันเงา ใบมันอยู่ไสบุ ใบอยู่ต่ำบ่มีเลยไหม <laughs> มันบ่ค่อยมีมีตาไหมมันเหมือนบ่ค่อยมีงาเนาะ มันก็สิมีแต่ยอดมันผุนตัวมันก็ไปเบิ่งบ่ได้ละ ใบมันก็ได้ ก็เอาไทยมาให้เบิ่งนำแหละครับเพราะว่ามันก็ มีคนเขามาถามหลายนะ ผมก็ โอ้ย ลักษณะเขี้ยมัน อันนี้เขี้ยยังนี่อันนี้เขี้ย พวกนี้พวกเดียวกัน คือว่าไม้ซุ่มใดมันเป็นเขี้ยวเหย้านะเอามางอเบิ่งคันมันงอได้ก็คือ คันมันงอดีงอหยังตามความเข้าใจเฮาก็เอามาเฮ็ดได้เบิดแล้วครับ แต่ว่าถึงสิเฮ็ดบ่ได้ดอกนี่ อันเขี้ยตัวนี้ คันใบ เบิ่งกันเป็นเบาๆกุนๆข้างในนี่หลายๆนี่ เฮ็ดบ่ได้ดอก ซุมนี้มันเฮ็ดได้เบิดแล้วนี่ มันก็สิแตกแน่ล่ะครับเขี้ยซุมนี้ คันเขี้ยซุมบ่แตกมันก็มีอยู่อัน มันมันอยู่